สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เผยปมลำไย บอสแดนเซอร์ชาย สุดท้ายจ่าย สอง ล้าน ให้แฟนสาวแดนเซอร์ชายจบปัญหา เผยปมเหตุลำไยไหทองคำ บอสแดนเซอร์ชาย สุดท้ายต้องจ่าย สอง ล้าน ให้แฟนสาวแดนเซอร์ชายหลังเรียก สิบ ล้าน จบปัญหาทางค่ายมองว่าเยอะไปเลยเสนอใหม่ จากกรณี ลำไยไหทองคำ ออกมาโพสต์ให้โอกาสปุ้ยแอลกอฮอล์อีกครั้ง หลังจากฝ่ายชายโทรมาขอปรับความเข้าใจ ทำให้ทั้งคู่ขอลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบ ด้วยความรักความผูกพัน เก้า ปีที่มีมานั้น ขณะที่การโพสต์ล่าสุด ลำไยได้ชี้แจงกระแสโยงถึงแดนเซอร์ชาย เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเคยคุยกับแดนเซอร์ชาย ช่วงที่ตกลงจะแยกทางห่างกับปุ้ย และไปคุยกับคนอื่น ซึ่งปุ้ยก็บอกว่า ถ้าลองคุยแล้วโอเค หรือไม่โอเค ก็บอก แต่ตอนนี้ปุ้ยไม่ได้มีใครแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นและไม่ได้โหยหา ทำให้ลำไยได้ไปลองคุยกับบอสแดนเซอร์ชาย ซึ่งปุ้ยก็รับรู้นั้น ลำไยได้ชี้แจงเรื่อง บอสมีแฟนอยู่แล้ว ทำไมถึงไปคุยได้ ว่าเริ่มต้นจากที่บอสเข้ามาทำงานสักพัก แล้วเวลากินข้าว หรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในวงด้วยกันแล้วน้อง มักจะทะเลาะกับแฟนทางโทรศัพท์บ่อยๆ จนเกิดการถามกันขึ้นในวงน้องก็เล่าให้ฟังบ้าง เรื่องปัญหาที่ทะเลาะกัน และมีวันหนึ่งน้องทักมาหาส่วนตัวจะปรึกษาเรื่องการเต้นบนเวที เพราะมีบางช่วงที่ทะเลาะกับแฟน เพราะการหึงหวงการแสดงบนเวที เราก็รับฟังและให้คำปรึกษา เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้พูดคุยกันทางแชท หลังจากนั้นเวลามีอะไรบอสก็จะมาปรึกษาเรื่อยๆทั้งเรื่องงาน และเรื่องส่วนตัว และจะบ่นตลอดว่าเวลาทะเลาะกันชอบโดนแฟนด่าว่าแรงๆไม่โอเคเลย ไม่ไหวแล้ว ประมาณนี้ เราก็มีปรึกษาเรื่องความรักของเราไปบ้าง หลังจากนั้นน้องบอกว่า ตอนนี้เลิกกับแฟนแล้ว แต่ยังอยู่คอนโดเดียวกัน เพราะยังตกลงกันไม่ได้เรื่องแมว และยังไม่ได้บอกครอบครัว หลังจากนี้เราก็ได้ลองคุยคุยกันมากขึ้น เราเข้าใจว่าน้องเลิกกันแล้ว แต่จริงๆไม่ได้เลิกกัน หลังจากนั้นไม่นานแฟนบอสมาเห็นแชทที่คุยกับเราเลย เป็นปัญหา วันนั้นต้องเรียกคนมาเต้นแทนกระทันหัน ตอนนั้นเรางงๆว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นบอสก็ได้มาบอกความจริงของเรื่องทั้งหมด หนูเลยไปปรึกษาพี่ปุ้ย และทางค่ายว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทำยังไงดี และทางแฟนของบอสได้ติดต่อมาที่ค่ายพอดี ก็คุยกันหาตรงกลางกันว่าจะเอายังไงดี จะให้บอสออกจากวงให้อภัยกันแล้วคบกันต่อหรือว่าจะเลิกกัน แล้วให้ทางเราทำยังไงได้บ้าง ให้ซอฟต์ต่อความรู้สึกของทุกฝ่าย สรุปได้ว่าแฟนบอสขอเรียกเงินสิบล้าน ทางค่ายคิดว่ามันเยอะเกินไปเลย เสนอใหม่ว่าสามารถจ่ายให้ได้สองล้าน น้องผู้หญิงโอเคไหมน้องก็ตกลงว่ารับเงินสองล้านไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่น้องก็จะไปเรียนต่างประเทศ ไม่ได้ติดใจอะไรกันก็แยกย้ายกันไป ส่วนบอสที่ต้องทำงานต่อ เพราะต้องทำงานใช้หนี้ที่ทางค่าย หลังจากนั้นหนูพี่ปุ้ยบอสก็มาคุยกัน พี่ปุ้ยก็คุยกับบอสว่าให้ทำงานใช้หนี้ต่อได้ เป็นอันว่าจบปัญหาตรงนี้ไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ